ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมเนาะที่ เข้ามานะครับผมรับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับวันนี้แอดมินก็มีแนวทางความฝันจะมาเล่าสู่ฟังนะครับผมฝันแปลกมากเลยหลังจากที่แอดมินเนี่ยไม่ได้ฝันมา หลายเดือนแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเจ๊น้องนะครับที่ว่าฝันแต่แอดมินมาฝันเกี่ยวเหมือนกัน ฝันเกี่ยวกับคนที่มาบอกเจ๊น้องถูกในงวดที่ผ่านมานะครับผม น่าจะเป็นผู้ชายนะครับก็ก็คือเสียงเนี่ยได้ยินในลักษณะเสียงคล้ายๆกันเลยนะครับเสียงที่ได้ยินจากได้ยินเข้าหูเหมือนกันนะครับ เสียงแปลกมากเป็นเสียงผู้ชายนะครับผมคล้ายๆกับเสียงที่เจ๊น้องได้ยินน่ะเจ๊น้องได้ยินว่าไงนะ
ค่ะ
เสียงเสียงผู้ชายเด็กอายุเท่าไหร่เหรอเสียงเสียงผู้ชายเหมือน
แม่นค่ะเด็กน้อยอายุเท่าไร
เสียงผู้ชายเหมือนกันใช่ไหม
เสียงผู้ชาย
เออ
แล้วก็มี หนึ่ง จริงด้วย หนึ่งสอง
เออ แต่อันเนี้ย อันนี้แอดมินนั่นได้ยินเสียงผู้ชายเหมือนกันแต่ว่าในลักษณะที่ได้ยินเขาไม่ได้มาบอกเลขนะ ไม่ได้มาบอกเลขหรือว่าไม่ได้มาบอกใบ้ปริศนาอะไรเข้ามาบอกว่า มึงถูกแล้วมึงอย่าลืมนะเขาว่าอย่างนั้น ถูกแล้วอย่าลืมนะอย่างนี้นะครับผม
อืม ค่ะ อย่าลืมหยังน้อบัดนี้
เออนั่นแหละแอดมินก็เลยสะดุ้งตื่นแต่เจ๊น้องนั่น ตอนที่ลงสะดุ้งตื่นขึ้นมาเจ๊น้องนั่นหันหน้ามาทางแอดมินนะ แอดมินก็เลยหันไปฮุบ ก็เลยไปปลุกไปปลุกเจ๊น้องอะว่าได้พูดอะไรไหมเจ๊น้องก็ไม่ได้พูดทั้งที่ว่าต่างคนต่างหลับอยู่ หลับไปไม่ถึงประมาณหลับหลับไปไม่ถึงยี่สิบนาที เสียงเข้าหูมาเลย ถูกแล้วอย่าลืมนะ นั่นแหละ
อืม ค่ะ บ่แม่นที่เราบนไว้บ่ว่า
อืม
คันเรามีโชคมีลาภงวดนี้เราสิไปถวายผ้าไตรให้เพิ่น
เออนั่นแหละ
แต่ว่าได้ ต้องได้หลายเดะจั่งสิถวาย
ใช่หลังจากที่ไปถวายสังฆทานวันนั้นกับเจ๊น้องเนาะ
ค่ะ
นะครับ กลับมาอีกประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งนี่แหละแล้วก็มาฝันนี่แหละ ฝันว่าถูกแล้วอย่าลืมนะแต่ในขณะที่ว่าหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วน่ะถวายสังฆทานเสร็จแล้วน่ะในขณะที่ว่ากำลังขี่รถกลับเนาะก็เลยพูดมาตามทางเนี่ยถ้าถูกงวดนี้น่ะถ้าถูกเลขที่ว่ามาบอกเจ๊น้องน่ะจะไปถวายพระไตรให้เพื่อนอย่างนี้เนาะ
แม่นค่ะเราเว้ากันเนาะ
เออ เออพูดกัน แล้วหลังจากนั้นมาแค่ไม่ถึงอาทิตย์ละก็ฝันนี่แหละ มึงถูกแล้วมึงอย่าลืมนะว่า
อืม เพิ่นมาทวงเอาบ่จักเนาะ
อืม ถูกแล้วมึงอย่าลืมนะแต่เสียงนี่จะไวๆหน่อยถูกแล้วมึงอย่าลืมนะอย่างเงี้ย
อืม
ไวๆฟังไม่ค่อยชัดเสียงจะไวมากแต่รู้เลยว่าเสียงเข้าหูคล้ายๆกับที่ผีผีผู้หญิงมาบอกข้างหูนั่นแหละเสียงมันจะเข้ามาในหูเลย แต่หลับยังไม่ค่อยสนิทมากนะแต่ก็แปลกนะครับผมไอ้ถูกแล้วอย่าลืมนะจะถูกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเขาก็ไม่ได้บอกเป็นตัวเนาะ แล้วก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเห็นเด็กน้อยมาอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนของเจ๊น้องเนาะ
อืม ค่ะ
ของเจ๊น้องนะบอกเป็นตัวเลยได้งวดนี้นะใช่ไหม
แม่นค่ะ งวดที่แล้วก็บอกเป็นตัว
เอองวดนี้ก็บอกเป็นตัว
งวดที่แล้วนี่มาย้ำคืนที่สองบอกว่า สิบ สิบห้า สิบเอ็ด สิบสอง เพิ่นว่า
อืมใช่ใช่
มันก็มาของเพิ่นอยู่บอกเป็นตัว
อืมครับ หลังจากที่เพื่อนมาบอกว่าถูกแล้วอย่าลืมนะ แอดมินก็พูดอีกถูกนะตัวไหนพูดตลอดเลยนะบางทีก็คิดในใจถูกตัวไหนก็ไม่เห็นมาบอกว่าจะให้มันถูกตัวไหนเงี้ยแล้วหลังที่จากเจ๊น้องฝันว่าที่เขามาบอกสามตัวก็เงียบหายไปเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
เงียบหายไปเลย
เงียบเงียบเลยค่ะ บ่มาฝัน
เออ
ฝัน มีแต่ฝันไปทั่วทีป
อืมที่ว่าที่มาล่าสุดก็คือมาบอกแอดมินนิวเลยครับที่ว่าถูกแล้วอย่าลืมนะหรือว่าเลขที่เขาให้เจ๊น้องมาอันสามอันสองสามหนึ่งมันจะอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ เนาะ แต่ว่าข้อยสองสามก็มักอยู่เดะ
อืม อืมแอดมินก็รู้สึกชอบอยู่เลยแอดมินนิวเนี่ยครับผมก็เลยว่าวันนี้ก็อยากจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ที่ถูกหวยที่ถูกแนวทางในงวดที่ผ่านมาเนาะฝันถูกหลังจากที่ได้น้องเงินล้านมาได้น้องเงินล้านมาได้น้องเงินล้านมารวดแรกก่อนที่เลขจะออกหนึ่งวันมางวดแรกถูกเลยนี่น้องเงินล้านเป็น
ค่ะ อืม เอา เอาฝาตลับออก
เป็นรกแมวเนาะอันนี้ก็คือว่าไม่ได้อะไรเลยก็คืออยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ไปทำให้มันแบนหรือว่ามันอะไรก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมสภาพสดๆไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรเลยนะครับผมนี่นะครับ
อืม อันนี้บูชามาเนาะ
อันนี้บูชามาบูชาจากญาติพี่น้องเขามีเขาอืมเรียกพี่ก็ได้เนาะพี่เคยบวชมาบวชอยู่ที่วัดแล้วแกเป็นคนที่ว่าเมตตาชอบเมตตาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยนะแกเก็บไว้เยอะมากเลยนะเพราะว่าแมวรักแกมาก
ค่ะ อืม
แกก็เลยเก็บไว้ก็เลยแอดมินก็เลยไปขอบูชาต่อบูชามางวดเลขถูกเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็ได้พอได้ค่าน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็ได้บอกแนวทางท่านผู้ชมให้ถูกในช่องด้วยนะครับเพราะว่าเจ๊น้องเนี่ยฝันย้ำหลายรอบใช่ไหม
ค่ะ
อืมนั่นแหละแอดมินก็เลยว่าวันนี้นี่ไม่แน่เพื่อนอาจจะมีอะไรเกี่ยวโยงกันกับแอดมินก็ได้ก็เลยอยากจะมาจุดธูปขอโชคขอลาภดูนะครับก็ได้นำนะ
เอา เอาฝาออกเลยก็ได้ ถ่ายคลิป
อืมก็เลย
เอาฝามานี่
ก็เลยได้นำนมเนาะนมแพะนมแพะกับอาหารเม็ดนั้นมาถวายนะครับมาไหว้
นมอย่างดีเดะ บ่แม่นนมวัวเดะ
เออนมแพะ นมแพะเออนมแพะแล้วก็
ค่ะ นมแพะ นมสำหรับแมวโดยเฉพาะ
อืม ก็เลยจะจุดธูปขอความจริงจะขอตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ไม่มีไม่มีจังหวะในการขอสักทีนะครับผมเผื่อท่านผู้ชมจะได้โชคได้ลาภด้วยเนาะเหมือนรู้สึกดวงกำลังขึ้นนะใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เออแล้วรู้สึกว่าเลขเจ๊น้องจะเข้าด้วยนะงวดเนี้ยถ้าไม่เข้าก็อาจจะมาออกเออถ้าเลขเจ๊น้องไม่เข้าก็จะมาถูกในเลขธูปวันนี้แหละนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่ามึงถูกแล้วอย่าลืมนะโอ้เฮ้ยมันปีนหน้าต่างไงเลย
สาธุเนาะ แมวส้มบ่
<laughs> เออมันถูกแล้วอย่าลืมนะแอดมินก็เอ๊ะตื่นมาสะดุ้งแบบตึ๊บเลยนะสะดุ้งตื่นมารีบหันไปทางนี้เลยเพราะว่ามันเจ๊น้องนอนข้างซ้ายเนาะแอดมินเสียงมันเข้าหูฝั่งซ้ายเลยใช่ไหม
ใช่
อืมก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาจุดธูปแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าก่อนจะไปจุดนั้นเดี๋ยวแอดมินจะไปจุดธูป
จุดธูปธูปจุดไว้ข้างล่างดีกว่าข้อยว่า
เรียกก่อน เออจะจุดธูปไปข้างล่างนั่นแหละ
จุดธูปห้าดอกเนาะ เบิ่งในเน็ต นี่เอาซองนมออกหน่อยนะมันเห็นสลาก
ค้างไว้ อ่ะ เดี๋ยว ก็จะไปจุดธูปห้าดอกเรียกบอกกล่าว
ค่ะ
เทวดาบอกเพื่อนบอกสถานที่ขอญาตเนาะ นะครับเดี๋ยวจะเอาธูปไปปักด้านล่างแล้วก็จะขึ้นมาจุดเลขธูปขอแอดมินฝันฝันจริงอยู่แต่มันไม่มีเลขใช่ไหมล่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่เขามาอย่างเงี้ยมันหมายความว่ายังไงใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่าเว้ากันอยู่เนาะว่าสิขออั่นลกแมวเนาะจักงวดเนาะ
ใช่
มื้อนี้ล่ะได้ฤกษ์ได้ยามดีแล้ว
แอดมินแอดมินเป็นคนที่จุดธูปแม่นมากเลยนะแล้วเลขธูปที่ใช้จุดอ่ะจุดยังไงก็เข้านะครับเลขธูป
นะคะ
ถ้าเกิด เอฟ ซี ทางทางทางช่องนี่ติดตามจะรู้เลยว่าเลขธูปของแอดมินนี่เข้าดี ล่าสุดไปจุดบ้านแม่คุรดาเนาะหกหนึ่งสอง
ค่ะ
ออกหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเลขธูปในในถุงของ เลขเลขธูปในถุงของแอดมินนี่แหละที่ว่าถูกบ่อยๆนะครับผม
ค่ะ
จุดใส่กับเข้าเนาะ
เอ่อจุดอยู่ไหนก็เข้านะครับท่านผู้ชม
เอาว่าตามนี้ก่อน ค่อยขอ นะโมสามจบแล้วก็ท่องนี้เก้าจบค่ะว่า
เออเออ
แล้วก็ขอว่าให้มาจับธูปให้ที่มันออกสามตัวตรงอะ
จุดอยู่ไหนก็เข้านะครับท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวแอดมินลงไปลงไปปักธูปข้างล่างก่อน
ค่ะ อธิษฐานก่อนเด้อค่อยปัก
เออ
เดี๋ยวให้พี่นิวไปอธิษฐานข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้พี่นิวกำลังอธิษฐานนะคะ แล้วก็ ท่องตามคาถาในเน็ตนะคะท่านผู้ชมเนาะจุดธูปห้าดอกขอ ลูกแมวนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้จะมาขอ จุดธูปนะคะก็ขอกับน้องลูกแมวนะคะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านผู้ชม ก็เป็นบทสวดที่ท่องเก้าจบนะคะเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็ขออธิษฐานขอก่อนนะคะ ก่อนที่จะมา จับเลขธูปนะคะ ก็ขอให้ดลบันดาลให้เข้าสามตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้น่าจะ บอกกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะมาแล้วเนาะพี่นิวเนาะ
อืมเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปจุดบอกสถานที่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกมีแต่คนฝันแปลกๆหลังจากที่เจ๊น้องฝันได้เลขหนึ่งสองสองหนึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้จริงถ้าจับดีๆนะถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ทะเบียนรถเนาะ
เออไม่ใช่แค่เจ๊น้องแล้วก็แอดมินนะคุณแม่ก็ฝันคนที่อยู่บ้านหลังเนี้ยฝันแปลกแต่ไม่เคยฝันเกี่ยวกับผีนะไม่เคยว่ามีก๊อกแก๊กไม่เคยว่ามีเสียงแปลกมาทำให้สะดุ้งตื่นกลางดึกมีแต่เสียงที่เข้ามาในหูนี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือว่ามันแปลกมากเลยนะแอดมินไม่เคยฝันเนี่ยครับผมก็เลย
ค่ะ เหมือนได้ยินอีหลีนะ
เออ
เหมือนว่าแม่นฝัน
เหมือนไม่ใช่ฝันนะมันได้ยินเข้ามาในหูจริงๆเพราะว่าเราเรายังหลับไม่ค่อยสนิทหลับประมาณสิบห้า ยี่สิบนาทีได้นี่แหละเสียงมันก็เข้ามาแวบมาในหูเลยถูกแล้วมึงอย่าลืมนะคุณว่า
อืม
เออ
สิแม่นเพิ่นอยากได้ผ้าไตร
คือจั่งเพิ่นอยากมาให้โชคเนาะ
เออลืมอะไรเนาะวะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้ย้านเดะ
ไม่กลัวไม่เคยไม่เคยมาทำให้กลัวเลยนะครับผมก็เลยแปลกที่ว่าถูกแล้วอย่าลืมเนี่ยถูกตัวไหนก็เลยว่ายังไงไหนๆก็ไหนๆก็มาขอเพื่อนเนาะ
ค่ะ
จุดธูปขอก็ขอสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือขอผีดวงจิตที่มาบอกเจ๊น้องด้วยแล้วก็ขอน้องเงินล้านกับน้องสิบล้านด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จับเลขธูปในนี้แหละครับผม
ค่ะ ยกขึ้นสูงๆเลย
มือไปโดนไหนก็นั้นแหละแล้วเลขธูปอันนี้นะจุดยังไงก็ถูก
ได้แล้วบ่พี่นิว
ได้แล้วนะครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ของของไอ้ไข่
ค่ะ
เลขธูปนี้จะมีเลขธูปปู่ท้าวเวสที่บูชามาจากวัดจุฬามณีอยู่สมุทรสงครามเนาะตอนนั้นแอดมินไปพูดสมุทรสาครแอดมินแอน เอฟ ซี ก็เลยว่าไม่ใช่ <laughs> พูดผิดเนาะแอดมินเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่สมุทรสาครนะครับผมมาจุดเลยเนาะนะครับไหนๆก็ขอแล้วจุดเลยเป็นครั้งแรกที่ได้จุดแต่ตอนอยู่อุดรนั่นตอนที่แอดมินอยู่อุดรตอนที่ตอนที่ผีผมยาวที่ว่าถูกห้างวด
มันไม่เห็น
ก็คือว่าในในในห้างวดนั่นน่ะมีแอดมินเนี่ยจุดธูปด้วยจุดธูปแล้วมันถูกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าฝันอย่างเดียวนะมีผีผมยาวด้วยแล้วก็เลขธูปที่แอดมินจุดด้วยที่มันถูกครับผม นี่ครับผมจุดธูปเนาะ เป็นเลขธูป ไม่รู้ว่ามีคนเคยทำแบบนี้หรือเปล่าเนาะที่ว่าจุดธูปแล้วก็ขอ ลกแมวเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่แอดมินเคยทำแบบนี้
ก็พี่จุ๋มเด้
เออพี่จุ๋มพี่จุ๋มเคยทำ
แล้วทำไมไม่ปัก
ให้พี่ดูก่อน
ค่ะ
ในระหว่างที่รอเนาะ
ค่ะ
ในระหว่างที่รอนะครับท่านผู้ชมเนาะรอเลขธูปตัวเลขกำลังจะโผล่แล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่แอดมินได้จุดขอเจ้าที่เจ้าทางในลักษณะที่เพื่อนมาขอน่ะไม่เคยจุดธูปขอเพื่อนอย่างนี้ทีนะมีเจ๊น้องคนแรกมั้งที่ฝันแล้วก็ของแม่น่ะของแม่ที่ฝันจะเป็นที่อื่นที่มาหาที่นี่เนาะแต่ว่าแม่เนี่ยฝันเกี่ยวอยู่รอบนึง หลังจากที่ไปทำบุญมาเห็นแม่เล่าให้ฟังว่ามีฝันเห็นแขนแขนปริศนามาเกาะหน้าต่างเพราะว่าวันนั้นแม่ไม่ได้ไปด้วยนะครับผมวันที่ไปทำบุญให้เพื่อนน่ะ
อืม ค่ะ
แม่คุณแม่ไม่ได้ไปด้วยก็เลยฝันแปลกๆหรือเปล่า แต่ก็มันก็ไม่ได้เชิงน่ากลัวขนาดนั้นเนาะ
แต่ว่าเลี้ยงเรื่อยอยู่น้องแมวนี่
อืม
เลี้ยงจั่งซี้ล่ะค่ะ
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ไปเฮ็ดถวายสังฆทานให้เพิ่นอยู่
ใช่เมื่อกี้ก็คือเรียกรวมหมดเลยนะที่ไปถวายสังฆทานให้เพื่อน นะครับแอดมินคิดว่าเนี่ย ถูกแล้วอย่าลืมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เคยบอกเจน้องนี่แหละ
อืม สาธุเนาะ
ตัวนี้แหละเพราะว่าหลังจากที่เราจะไปถวายก่อนที่จะไปถวายสังฆทานใช่ไหม เจน้องฝันก่อน เราที่เราบอกว่ายังไงนะที่เราบอกว่า จะไปทำให้อยู่ให้บอกให้เพื่อนนำมาเข้าฝันก่อนหลังจากนั้นนั่นหลังจากก่อนที่เราจะไป ถวายสังฆทานหนึ่งวันน่ะก็เลยฝันใช่ไหม
ค่ะ
นะครับนั่นแหละ
ก่อน ก่อนสิไปถวายสังฆทาน
อืม
ฝันเลยเขามาบอก
อืม
แต่ว่าเลขข้างหลังนี่คล้ายๆเลขฝันเลยเนี่ยหนึ่งมาแล้วพี่นิวน่ะ
บ่แม่นได้หนึ่งซะบ่บาดนี้
หนึ่งมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
ไม่ใช่จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งสองสามเหมือนของเจ๊น้องซะละ
สาธุให้มันออกให้มันมาสามตัวเนาะ
อืม จุดธูปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดเนาะ
สองตัวนี้ไม่ค่อยพลาดเนาะ
อืมส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถูกสองตัวแต่ว่าในในเลขธูปของแอดมินเคยถูกสามตัวมาแล้วเอาไปจุดบ้านลุงเอี่ยมเนาะ
ค่ะ
ได้ห้าศูนย์สาม มันออกเอ้ยได้ห้าสามศูนย์มันออกห้าศูนย์สามถูกสามตัวโต๊ดเลย
ถูกสามตัวเลยงวดนั้น
เออถูกสามตัวเลยงวดนั้น เลขธูปยากนะครับท่านผู้ชมเนาะที่ว่าจุดเลขธูปแล้วจะถูกสามตัวหาน้อยมากเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วเลขธูปนี้ส่วนใหญ่เอาไปจุดตรงไหนแล้วไม่ค่อยพลาด เนาะ
งวดที่แล้วก็แม่ระดาเนาะ
ล่าสุดนี่ เออล่าสุดจุดบ้านแม่ครูรดามาตรงๆเลยหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ อืม ครับ ก็คือคนในครอบครัวนี่ก็คือว่าไม่ใช่แค่เจ๊น้องนะครับผมก็คือทุกคนเนี่ยฝันเกี่ยวกับภูมิเจ้าที่หมดเลยนะครับแต่ว่าอยู่นานมากเลยนะกว่าจะมาฝันน่ะแล้วอยู่นี่มากี่เดือนแล้ว
โอ้ยครึ่งปีแล้วมั้งนี่
อืมครึ่งปีแล้วเนาะ ก็คืองวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกที่เจ๊น้องเนี่ยฝันเกี่ยวกับเด็กน้อยแล้วมันออกเนาะก่อนหน้านั้น
แต่กี้เคยฝันอยู่
ก่อนหน้านั้นเคยฝันไหม
เขามาบอกเป็นโตจั่งซี้ล่ะแล้วมันบ่ถูก
เออ
ก็เลยด่าข้อยน่ะว่า
เออ
คันสิมาบอกแล้วบ่ถูกนี่ทีหลังบ่ต้องมาบอกเด้อเลยว่ะ
อืม
ข้อยข้อยว่าให้นะ
อืมเออ
บัดนี้ เงียบไปโดนเติบเพิ่งกลับมางวดสิบสองนี่ล่ะ
เออ
สิบห้าสิบเอ็ดสิบสองนี่ล่ะ
เออ
บอกตรงๆเลยบัดนี้
ตรงๆเลยเนาะ เป็นเพราะเราเราไม่ได้ทำบุญให้เขาหรือเปล่าเนาะ
อืม
เขาอาจจะไม่มีกำลังก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
สงสัยอาจจะเกี่ยว
อืมแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าให้คำสัตย์เลย เขา หลังจากที่เขามาบอกแล้วเราก็ทำบุญให้เลยก็คือว่าไม่รอแล้ว
ค่ะ
เออก็ อืมเขาบอกว่าจะนี่เนาะ ถูกแล้วอย่าลืมนะนะครับผม
ได้สังฆทานสองสองรอบแล้วนี่เนาะ
เพื่อนเพื่อนได้สังฆทานสองรอบแล้วจากแอดมินนะครับผมถวายเพื่อนสองรอบแล้ว
ค่ะ
รวมลกแมวด้วย
แม่นแต่ว่ารกแมวนี่เพิ่งรอบแรกเพราะว่าเพิ่งบูชามาวันวันวันที่สิบห้าเมื่อกี้นี่
อืม อืม ถือว่าเป็นของดีนะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้แอดมินไม่ได้คิดไปเองอันนี้เป็นความเชื่อเนาะรู้สึกว่ามันได้มาแล้วมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็มีแต่เรื่องดีเข้ามาแล้วก็ได้โชคได้ลาภกับ แล้วก็ได้โชคได้ลาภกับลกแมวด้วยน้องเงินล้านกับน้องสิบล้านเนาะ
เลขหนึ่งมาแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยว stop ไปก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับผมก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเนาะได้มาแล้วเลขธูปนะครับผม แปลกมากนะครับท่านผู้ชมไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้ตอนแรกเห็นเป็นหนึ่งห้าห้าไปไปมาเห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขธูปของน้องกุมารไข่นะครับท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกที่ได้จุดเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอายกให้ท่านผู้ชมดีทีละกล้องเอ้ยมันจะยกยกมันจะหล่นไหมวะ
หล่นเดี๋ยวไปส่องทีละกล่อง
เออ เออเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปส่องทีละกล้องดีกว่าเนาะไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเลขธูปที่แอดมินจุดได้เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้จุดขอภูมิเจ้าที่ที่บ้านเนาะแล้วก็ขอ น้องแมวด้วยนะครับผมเนาะน้องเงินล้านนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับผมเฮงๆปังๆแล้วก็ร่ำรวยทุกท่านนะครับแอดมินก็ขอเป็นแนวทางให้นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็แอดมินด้วยนะครับผม หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด นะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอกราบขอบขอบคุณพระคุณท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ